สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆกิน นี่เลยค่ะ ไข่มดแดงค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่ควรกินสุกๆดิบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้ก็จะเป็นต้มกะทิไข่มดแดงนะคะ มีผัก นี่นะคะ เป็นหน่อไม้แล้วก็นี่มะเขือ และนี่ก็คือสตอค่ะ และนี่ก็คือ ลูกเนียง และนี่ก็คือ หลอกอ อร่อยค่ะ นี่นะไข่มดแดง วันนี้ก็จะเอามาต้มกะทิกับ นี่ค่ะ หยวกกล้วย หยวกกล้วย อร่อย เขาว่าไข่มดแดงนะคะ หรือตัวมดแดงเนี่ย หรือว่าดักแด้ของมดแดงเนี่ย เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ลูกเนียง มาตามมากิน มันจะออก เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยแรงไปหน่อย อันนี้เป็นหยวกค่ะ แล้ววันนี้กินกับ นี่เป็นหน่อไม้ต้มแล้วนะคะ แล้วก็มะละกอ มะละกอของเรากรอบมาก แล้วก็ หวานนิดหน่อย ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการกินมะละกอแบบ ห่ามๆเนี่ยมันจะมีเอนไซม์เยอะมากนะคะ มันจะไปช่วยย่อยในกระเพาะ ก็คือสตอค่ะ ลูกต๊อค่ะ ไข่มดแดงนะคะ 100 กรัม มีไขมัน 2.6 มีโปรตีน 8.2 กรัม ซึ่งสูงมากค่ะ นอกจากนั้นยังมีวิตามิน B นะคะ อยู่ประมาณ 4.68 เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับไข่ไก่แล้วนะคะ ไข่มดแดงมีปริมาณไขมันน้อยกว่าหลายเท่าตัวเลยนะคะ ไข่ไก่จะมีไขมันประมาณ 9 กว่าๆนะคะ ใน 9 ประมาณ 9.6 นะคะ ถ้าเทียบในปริมาณ ที่เท่ากัน 100 กรัมนะคะ อร่อยเลย ในไข่มดแดงนะคะ มันจะมีรสชาติเปรี้ยว ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีกรดน้ำส้ม สามารถใช้แทนน้ำมะนาวในเมนูอาหารได้ค่ะ ลูกเมี่ยงนะคะ นอกจากต้มกับกะทิ แล้วก็ใส่หยวกกล้วยอย่างนี้แล้วนะคะ เราสามารถนำไปใช้ปรุงอาหารเมนูอื่นได้ด้วยนะคะ เมนูแรกก็คือเอาไปทำประเภทยำนะคะ แต่ว่าประเภทยำเนี่ยไม่ควรทิ้งไว้ข้ามคืน นะคะ ก็ห่อหมกไข่มดแดงค่ะ ไข่เจียวไข่มดแดงค่ะ แกงขี้เหล็กไข่มดแดง แล้วก็ต้มยำปลาช่อนไข่มดแดง ไข่มดแดงเยอะแยะมากมายนะคะ หลายๆวิธีการทำควรล้างให้สะอาดอย่างน้อย3น้ำหรือล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย